เสียงฝนกระทบหลังคาดังเปาะแปะ อากาศเย็นชื้น ไฟถนนส่องแสงเหลืองนวลสะท้อนบนพื้นเปียก กลิ่นดินหลังฝนลอยอวนไปทั่ว หญิงสาวรีบก้าวเร็ว รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นเป็นจังหวะ เธอหันมองนาฬิกาข้อมือ สายไปแล้ว เธอต้องไปให้ถึงให้ทัน ลมพัดแรงทำให้เธอห่อตัว เธอไม่ทันมองข้างหน้า ร่างของเธอปะทะเข้ากับใครบางคนอย่างแรง เสียงกระทบกันดังพลาก เธอเซทลา มือคว้าจับแขนเสื้อของชายตรงหน้าไว้ ดวงตาของทั้งสองสบกัน เขายืนแข็งทื่อ ลมหายใจของเขาสะดุด ดวงตาสีเข้มของเขาเบิกกว้าง เธอเห็นความตื่นตระหนกในแววตานั้น มือของเขากำแน่น ตัวของเขาสั่นเล็กน้อย เขาหายใจไม่เป็นจังหวะ เธอขมวดคิ้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เขาเม้มริมฝีปากแน่น ร่างกายของเขาดูเหมือนจะต่อต้านบางสิ่ง เธอขยับถอยหลัง แต่สายตาของเขากลับจ้องเธอแน่น เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างในใจตัวเอง มือของเขากำหมัดแน่นจนข้อขาว เสียงฝนยังคงตกต่อเนื่อง เธอได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นแรง และเสียงลมหายใจหนักหน่วงของเขา เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สัญชาตญาณบอกให้เธออยู่ตรงนี้ เธอไม่รู้ว่าเขาคือใคร และไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่ตอนนี้ เธอเห็นแต่ความหวาดกลัวในดวงตาของเขา ริมฝีปากของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เธอมองมือของเขา มันสั่นระริกราวกับกำลังต่อต้านตัวเอง ลมหายใจของเขาขาดห้วง คุณโอเคไหม เธอถามอีกครั้งเสียงแผ่วเบา เขากระพริบตาเร็ว ฮ่าฮ่า เหมือนพยายามตั้งสติ เธอเห็นเหงื่อผุดขึ้นบนขมับของเขา แม้อากาศจะเย็นชื้น เธอขยับเข้าใกล้ แต่ทันทีที่เธอขยับ เขาก็สะดุ้งถอยหลังไปหนึ่งก้าว เหมือนร่างกายของเขาต่อต้านการสัมผัส เธอหยุดนิ่ง สายฝนโปรยปรายกระทบใบหน้าของเธอ แต่เธอไม่ได้สนใจมันอีกแล้ว เธอกำลังมองชายตรงหน้า ชายที่ดูเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอย่างรุนแรง แต่กลับพยายามยืนหยัดไม่ถอยหนีไปไหน เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขา ลึกลงไปใต้ความหวาดกลัวนั้น มีบางอย่างที่แตกต่าง บางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ฉันไม่เป็นไร เสียงของเขาสั่นเครือ แต่เขากลั้นใจพูดออกมา เธอเห็นได้ชัดว่าเขากำลังฝืน ราวกับทุกคำพูดเป็นภาระหนักอึ้ง เธอขมวดคิ้วรู้สึกสงสัย เขากลัวอะไร เธอไม่ได้แตะต้องเขาเลย แต่ทำไมเขาถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ คุณเป็นโรคกลัวผู้หญิงหรือเปล่า เธอพูดออกไปโดยไม่คิด ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ราวกับเธอพูดแทงเข้าไปในจุดที่เขาพยายามปกปิด เขากำหมัดแน่นขึ้น แต่ไม่ได้ปฏิเสธ ฝนตกหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เสียงฟ้าร้องดังครืนอยู่ไกล ฮ่าฮ่า เธอมองใบหน้าของเขา เห็นความขัดแย้งในแววตานั้น ราวกับเขากำลังต่อสู้กับตัวเอง สุดท้าย เขาก็ถอนหายใจยาว ใช่ คำตอบนั้นเบาหวิว แต่หนักแน่นจนเธอรู้สึกได้ เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นเพราะเธออยากรู้ อยากรู้เรื่องราวของเขา และอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงเป็นคนเดียวที่เขาไม่วิ่งหนี สายตาของเขายังจ้องมองเธอ แต่คราวนี้ต่างออกไป ไม่ใช่แค่ความหวาดกลัว แต่เป็นความลังเล ความไม่เข้าใจตัวเอง และบางอย่างที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ เสียงฝนยังคงตกหนัก ลมเย็นพัดผ่านทำให้เส้นผมของเธอปลิวไหว เธอก้าวเข้าไปใกล้อีกก้าว เขาไม่ได้ถอยหนีเหมือนเมื่อครู่ เพียงแต่ร่างกายของเขายังตึงเครียด เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขา ฉัน ฉันช่วยอะไรคุณได้ไหม เสียงของเธอนุ่มนวล ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะเธออยากช่วยเขาจริง ฮ่าฮ่า เขาเม้มริมฝีปาก มือที่กำหมัดเริ่มคลายออกเล็กน้อย เธอเห็นไหล่ของเขาหย่อนลง เหมือนเขากำลังพยายามผ่อนคลายตัวเอง ฉัน เขาหยุดพูด เหมือนลังเลว่าควรพูดต่อหรือไม่ เธอรออย่างอดทน ไม่เร่งไม่กดดัน มีเพียงเสียงฝนที่คอยเติมเต็มความเงียบระหว่างพวกเขา สุดท้าย เขาก็ถอนหายใจยาว ฉันไม่เคยอยู่ใกล้ผู้หญิงขนาดนี้มาก่อน เธอขมวดคิ้ว ทำไมล่ะ เขานิ่งไปชั่วครู่ สายตาของเขามองไปที่พื้น เหมือนพยายามเรียบเรียงความคิด ฉัน ฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก น้ำเสียงของเขาติดขัด ทุกครั้งที่อยู่ใกล้ผู้หญิงร่างกายของฉันจะต่อต้านเองโดยไม่รู้ตัว เขากำมือแน่นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้มาจากความกลัว แต่เป็นเพราะความหงุดหงิด ฉันพยายามแก้มันมาตลอด แต่ เขาเงยหน้าขึ้นมองเธออีกครั้ง ดวงตาของเขาสั่นไหว แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่ได้รู้สึกกลัวจนอยากหนีไป เธอเบิกตากว้างเล็กน้อย คำพูดของเขาทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอไม่รู้ว่าทำไม แต่ในวินาทีนั้น เธอรู้ว่า เธออยากอยู่ข้างเขา ไม่ใช่เพราะสงสาร แต่เพราะเธออยากเป็นคนที่ทำให้เขาไม่ต้องกลัวอีกต่อไป บรรยากาศรอบตัวทั้งสองค่อยๆกลายเป็นเงียบสงบ เสียงฝนที่ตกหนักเริ่มทุเลาลง เหมือนทุกสิ่งหยุดนิ่ง ในขณะที่เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ทั้งสองคนรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ คุณไม่ได้ต้องการหนีจากฉันใช่ไหม เธอถามเบาๆ เสียงของเธอราบเรียบแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เขาหัวเราะเบาๆ มันเป็นเสียงหัวเราะที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เหมือนการปลดปล่อยตัวเองจากบางสิ่งที่หนักหน่วง ไม่เลยวันนี้ฉันรู้สึกสบายใจ เขามองเธออย่างที่ไม่เคยมองใครมาก่อน ไม่ใช่ความกลัว แต่เหมือนเขากำลังเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างในตัวเอง สายตาของเขาอ่อนโยนขึ้น คุณช่วยฉันได้ เขาพูดอย่างจริงจัง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นในคำพูดนั้น และเธอเข้าใจดี ว่ามันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือจากโรคกลัวผู้หญิงของเขา แต่มันเป็นการเริ่มต้นของบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ คุณสามารถหายจากมันได้ เธอบอกเขา คำพูดนั้นมาจากหัวใจของเธอ เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างพวกเขา มันไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษา แต่เป็นการช่วยให้เขาหันมามองโลกด้วยวิธีใหม่ เขามองเธออีกครั้ง ผมไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไง น้ำเสียงของเขาหวานขึ้นเล็กน้อย เธอยิ้ม ไม่ต้องขอบคุณหรอก เธอขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม แค่ลองเชื่อใจตัวเองก็พอ เขานิ่งไป แต่นั่นคือช่วงเวลาที่เขารู้สึกได้ว่าหัวใจของเขากำลังเริ่มเปิดออก เหมือนกับฝนที่หยุดตก เหมือนกับแสงแดดที่เริ่มส่องลงมา และเขาไม่รู้ว่า การพบกันในวันนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขามองเธอด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความสับสนและความหวัง หัวใจของเขาหนักหน่วง แต่ในความหนักหน่วงนั้นมีความอบอุ่นแฝงอยู่ เขาไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน ความรู้สึกที่เหมือนกำลังจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของเขา คุณไม่กลัวเหรอ เขาถามเบาๆ เสียงของเขาดูเหมือนจะหลุดออกมาจากความกังวล เธอส่ายหัว ไม่เลย เธอตอบอย่างมั่นใจ ฉันแค่รู้สึกว่าฉันอยากอยู่ข้างคุณ คำพูดของเธอดังก้องในหัวของเขา เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนช้าลง เหมือนเขาเพิ่งค้นพบบางสิ่งในตัวเองที่ไม่เคยรู้มาก่อน มันแปลกมากเลย เขาพูดในที่สุด ทุกครั้งที่ผมใกล้ผู้หญิง ผมจะกลัว แต่ตอนนี้ เขาหยุดพูดไปชั่วขณะ ตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้น เธอยิ้มให้เขา ไม่ใช่แค่รอยยิ้มธรรมดา แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังและความเข้าใจ เธอเข้าใจว่ามันจะไม่ง่าย แต่เธอพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา พร้อมที่จะช่วยให้เขาก้าวข้ามความกลัวในใจ เราจะไปด้วยกัน เธอบอกเขา ไม่ต้องกลัวนะ เขามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เขารู้ดีว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนแปลง และมันเริ่มต้นจากที่นี่ จากการชนกันโดยบังเอิญ จากความหวาดกลัวที่เขาคิดว่าไม่มีทางหาย ตอนนี้เขาเริ่มเห็นแสงสว่างในตัวเอง ขอบคุณ เขาพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เธอจับมือเขาเบาๆ ไม่ต้องขอบคุณ เธอกระซิบ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ทั้งสองคนยืนอยู่ในความเงียบสงบ เสียงฝนเริ่มเบาลงจนเกือบเงียบ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวพวกเขากำลังเฝ้าดูการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหม่ บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความหวัง และที่สำคัญที่สุด บางสิ่งที่เต็มไปด้วยความรัก ความเงียบระหว่างพวกเขายืดเยื้อไปอีกสักพัก แต่ไม่ใช่ความเงียบที่หนักหน่วง มันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและการเชื่อมโยง เขายังคงมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เหมือนเขากำลังพยายามทำความเข้าใจกับความรู้สึกในตัวเอง มัน มันรู้สึกแปลก เขาพูดเบาๆ รู้สึกเหมือนว่าฉันกำลังจะรู้จักตัวเองมากขึ้น เธอยิ้มให้เขาอีกครั้ง บางครั้งเราต้องเผชิญกับความกลัวเพื่อค้นพบความแข็งแกร่งในตัวเอง เสียงของเธอนุ่มนวล เหมือนเสียงของใครสักคนที่มีความเข้าใจ เขาพยักหน้าเบาๆ การพูดคุยกับเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าโลกใบนี้ไม่อ้างว้างเหมือนที่เคยเป็น ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างๆ บางคนที่ไม่เพียงแค่เข้าใจเขา แต่ยังพร้อมที่จะช่วยให้เขาผ่านพ้นสิ่งที่เขากลัว คุณคิดว่าผมจะหายจากมันได้จริงๆเหรอ เขาถามอีกครั้ง เธอหันไปมองเขาด้วยความมั่นใจ แน่นอน คำตอบของเธอทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เขาไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อน เขารู้สึกเหมือนกำลังหลุดออกจากกรอบที่เขาตั้งไว้ให้ตัวเอง และตอนนี้เขาเริ่มมองเห็นโลกในมุมมองที่แตกต่างออกไป เขาก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่เพียงแค่ก้าวที่เล็กน้อย แต่มันคือการก้าวไปข้างหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันจะลอง เขาพูดด้วยความตั้งใจ ฉันจะพยายามไม่ให้ความกลัวมาครอบงำอีก เธอมองเขาด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน และเราจะทำมันไปด้วยกัน ทั้งสองยืนอยู่ในความเงียบสงบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัด มันเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นและความหวัง การเดินทางของพวกเขากำลังเริ่มต้นขึ้น และไม่มีอะไรที่จะหยุดพวกเขาได้ พวกเขาก้าวเดินไปข้างหน้า ทีละก้าว ไม่รู้ว่าอนาคตจะพาพวกเขาไปที่ไหน แต่พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาจะเผชิญมันไปด้วยกัน ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวผ่าน เหมือนกำลังขจัดความกลัวและข้อจำกัดที่เคยมี เขาเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง ทุกครั้งที่มองไปที่เธอ เขารู้สึกเหมือนตัวเองแข็งแกร่งขึ้น มันไม่ใช่แค่การรักษาโรคกลัวผู้หญิง มันคือการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจ เธอเองก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา และมันทำให้เธอมั่นใจยิ่งขึ้น ว่าเธอได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว พวกเขาเดินไปพร้อมกัน ห่างจากที่เดิมที่พวกเขาเคยอยู่ แต่ก็ยังไม่ห่างกันเกินไป ความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังเริ่มสร้างขึ้นจากการเข้าใจและการยอมรับ บางทีการชนกันโดยบังเอิญ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เขาหันมามองเธออีกครั้ง คราวนี้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆผม เขาพูดเสียงเบา เธอยิ้ม ไม่ต้องขอบคุณหรอก เสียงของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น เราจะไปด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาไม่พูดอะไรต่อ แค่พยักหน้า แต่ในใจของเขาเขารู้ดีว่าเขาไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน เหมือนชีวิตของเขาเริ่มมีความหมายใหม่ และที่สำคัญเขาไม่กลัวอีกต่อไป จากนั้นพวกเขาก็เดินต่อไป มือของพวกเขาจับกันแน่น เพียงแค่หนึ่งก้าวต่อหนึ่งก้าว โลกนี้ดูเหมือนจะไม่ใหญ่เกินไปสำหรับพวกเขา และความรักของพวกเขาก็เริ่มเติบโตขึ้นทุกวัน พวกเขายังคงเดินต่อไป มือของพวกเขาจับกันแน่น ไม่รู้ว่าอนาคตจะพาพวกเขาไปที่ไหน แต่ความรู้สึกที่พวกเขามีในตอนนี้ มันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ทั้งสองรู้สึกเหมือนกัน ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาต้องการ เขามองไปที่เธออีกครั้ง รู้สึกเหมือนความกลัวที่เคยมีค่อยๆหายไป คุณรู้ไหม เขาพูดเสียงเบา ผมไม่เคยคิดว่าความกลัวจะถูกทำลายได้ง่ายๆแบบนี้ เธอหันมามองเขา บางครั้งความกลัวก็แค่เงาที่เราสร้างขึ้นเอง เธอพูดอย่างที่เคยบอกเขามาก่อน แต่คราวนี้มันดูเหมือนจะมีความหมายลึกซึ้งขึ้น คุณทำให้ผมรู้ว่าผมสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขาพูดพร้อมกับยิ้มให้เธอ และที่สำคัญผมไม่ต้องเผชิญมันคนเดียว เธอยิ้มตอบ และเราจะทำมันไปด้วยกัน คำพูดของเธอไม่ใช่แค่การปลอบใจ มันเป็นคำมั่นสัญญาที่มาจากใจ ทั้งสองคนเดินไปข้างหน้า ไม่ได้รีบร้อน ไม่มีอะไรต้องเร่งรีบ ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไป มันเต็มไปด้วยความหวัง เขารู้ดีว่าเขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ในชีวิต และมันไม่ใช่แค่เรื่องของการหายจากโรคกลัวผู้หญิง มันคือการเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง การยอมรับความกลัว และการเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ ตอนนี้เขารู้แล้วว่า บางครั้งการพบกันโดยบังเอิญ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเขาพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า พร้อมกับเธอ ตลอดไป ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดที่ทั้งสองรู้ดีว่าเส้นทางของพวกเขาจะไม่แยกจากกัน เสียงฝนที่ตกหนักในตอนแรกตอนนี้เริ่มเบาบางลง ท้องฟ้าเริ่มเปิดเผยแสงดาวที่เคยถูกเมฆบดบัง โลกใบนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและสวยงามสำหรับทั้งสอง เขาหันไปมองเธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความรัก เธอยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีคำพูดใดสามารถบรรยายได้ มันไม่ใช่แค่รอยยิ้ม แต่มันคือคำมั่นสัญญาในใจ เราจะไปข้างหน้าด้วยกัน เขาพูดเบาๆ ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร เธอพยักหน้า ใช่ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน ทั้งสองคนยืนอยู่ท่ามกลางค่ำคืนที่เงียบสงบ เสียงหายใจของพวกเขาผสมผสานกับเสียงลมหายใจของธรรมชาติ และในความเงียบสงบนี้พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาได้ผ่านพ้นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตไปแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องของการหายจากความกลัว แต่เป็นการพบความรักและการยอมรับที่แท้จริง ตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะสร้างอนาคตที่สดใสด้วยกัน และไม่มีอะไรจะหยุดพวกเขาได้ โลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุนให้พวกเขามีเวลาสักนิด และในขณะที่พวกเขายืนเคียงข้างกัน ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ เป็นตอนจบที่เต็มไปด้วยความสงบและความรัก และเรื่องราวของพวกเขาก็จะอยู่ในความทรงจำไปตลอดชีวิต